ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปลูกฝังวินัยการออมและส่งเสริมความรู้ด้านการวางแผนการเงิน ให้แก่เยาวชนทั่วประเทศ ผ่านโครงการ INVESTORY Mobile Exhibition on Schools ต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า จำลองนิทรรศการจาก Inventory พิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุน โดยครั้งนี้จะยกคาราวานความรู้สู่ภูมิภาค สิบ จังหวัด และตลอดโครงการเข้าถึงเยาวชนกว่า สองแสน คนใน หกสิบสี่ โรงเรียน
ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเรามี พิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุนที่ชื่อ INVESTORY นะครับปกติเนี่ยก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยได้เข้ามาชมอยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่งอันเนี้ยเราก็ไปคิดด้วยว่านอกอาอาจจะมีน้องๆในนักเรียนในต่างจังหวัดนะครับหรือในพื้นที่ที่ห่างไกลเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าไม่สะดวกหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะเข้ามาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไม่ไม่ได้อยากตั้งรับนะครับตั้งแต่ห้าปีที่แล้วเนี่ยเราก็เลย คิดวิธีขึ้นมาเราเรียกว่าเป็น Mobile Exhibition ของ INVESTORY เนี่ย ไปทัวร์ที่โรงเรียนเลยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปมาแล้วสิบจังหวัดหกสิบสี่โรงเรียนนะครับถ้าพูดถึงว่าครอบคลุมนักศึกษาเนี่ยนักเรียนเนี่ยนะครับก็ออกมาประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับ